ครับมาแล้วครับยี่สิบแปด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 ครับ ทับหนึ่ง ทับหกเก้า ยี่สิบแปดทับหนึ่งทับหกเก้า อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ฮานอยทั่วไปฮานอยทั่วไป ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวทั่วไป ลาวทั่วไปครับ สี่สี่ตัวหลงพูดครับหลงพูดใส่คลิปก็เลยเขียนให้วงกลมไว้ด้วยครับ อาจจะมา สี่สี่ ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ยี่สิบแปดทับหนึ่งทับหกเก้า ยี่สิบแปดทับหนึ่งทับหกเก้า ฮานอยทั่วไปฮานอยทั่วไป อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เก้าห้าสี่ เก้าห้าสี่ ห้าสี่เก้าห้าเก้าสี่ ห้าแปดเก้าสอง เก้าแปดครับผม สี่สี่ตัวหลงพูดครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ